อืม ถึงแล้วเหรอพี่
ถึงแล้วครับ
อ่ะ ถึงแล้วอมก๋อยมา โอ้โห สมคำล่ำลือนะครับ อมก๋อยของเรานี่ ที่ผู้ยืนอยู่ตรงนี้นะครับ คืออำเภออมก๋อยนะฮะ เมาส์นิดนึง creative producer บอกว่า เฮ้ยพี่เตรียมใจนะ แบบค่อนข้างแบบกันดารลำบากนะ นี่เตรียมใจมาเลย ไม่เห็นจะลำบากอะไรตรงไหนเลย ยังไง
ยังพี่มันต้องขึ้นไปอีกสามชั่วโมงค่ะ
นี่คือยังไม่ถึงเหรอ
ยังค่ะ
สามชั่วโมงเหรอ อ่ะเริ่มไกลแล้ว อันนี้เริ่มไกลแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปอีกสามชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเป็นยังไง แล้วข้างบนเนี่ยบรรยากาศชาวบงชาวบ้าน แล้วก็คนที่อยู่ที่นั่นเนี่ย จะน่ารักขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตามมาเลย
อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ เป็นหนึ่งในพื้นที่ทุรกันดารที่สุดของประเทศไทย มีทั้งหมด เก้าสิบห้า หมู่บ้าน กลุ่มบ้านส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ที่ระบบโครงสร้างพื้นฐานยังไปไม่ทั่วถึง จึงทำให้ประชาชนในพื้นที่ยังขาดโอกาส ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองในด้านต่างๆ ซึ่งไฟฟ้านะครับมีความจำเป็นอย่างมากสำหรับการเข้าถึงบริการสาธารณสุข
ถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ ตอนนี้เลยต้องแวะมาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านอูตูมซะหน่อยนะครับ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมีระบบ Solar Cell แล้ว เออ ไปดูกันหน่อยเผื่อเจอชาวบ้านถามด้วยว่า โอเคไหมโซลาร์ทรง Solar Cell ช่วยเราได้แค่ไหนมา
บริษัท Global Power Synergy จำกัดมหาชน แกนนำนวัตกรรมธุรกิจไฟฟ้า และพลังงานอัจฉริยะกลุ่มปตท ได้ใช้ความเชี่ยวชาญ และทักษะเฉพาะของ GPSC ผ่านโครงการ Light for Better Life โดยการติดตั้งระบบ Solar Cell และ Energy Storage ให้กับสถานพยาบาลของอมก๋อยจำนวน สิบแปด แห่ง ขนาดระบบรวมมากกว่า เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ และระบบกักเก็บพลังงานรวม หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ด้วยงบประมาณรวม แปดจุดเจ็ด ล้านบาทเพื่อเพิ่มการเข้าถึงสาธารณสุขพื้นฐานมากกว่า หนึ่งหมื่น คนต่อปี
สำหรับโครงการ Light for Better Life นะครับก็เป็นสิ่งที่เราจะนำเอานะครับความเชี่ยวชาญของ GPSC นะครับที่เรามีความเชี่ยวชาญในเรื่องการบริหารจัดการเรื่องพลังงานอยู่แล้วเนี่ยนะครับเพื่อมาส่งเสริมนะครับทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับเรามี สี่ หลักการใหญ่นะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ Safety ต้องใช้พลังงานได้อย่างปลอดภัย อันที่สองก็คือเรื่องของตัว Saving ครับถ้าเราสามารถส่งเสริมสนับสนุนนะครับให้มีค่าใช้จ่ายในการได้ใช้พลังงานได้ถูกลงนะครับ อันที่สามคือ Security ก็คือการทำให้มี การเข้าถึงพลังงานและพลังงานนั้นมีความสามารถใช้งานได้อย่างเสถียร อันที่สี่คือ Socio Economic ก็เป็นการนำเอาความรู้ความสามารถของพนักงานของเราซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านไฟฟ้านะครับ มาพัฒนาให้ชุมชนนะครับมีความรู้ความสามารถในการใช้วิชาชีพทางด้านไฟฟ้านะครับ มาเลี้ยงดูคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ที่เลือกอมก๋อยนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ แล้วก็ยังมีความไม่เสถียรของระบบไฟฟ้าที่มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรามาติดตั้งระบบโซล่าร์แล้วก็ระบบของเก็บเก็บพลังงานอัจฉริยะตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้สถานีของการให้บริการเนี่ยครับก็สามารถใช้งานได้ตลอดเวลาครับ
ประชากรส่วนใหญ่นะครับเป็นชาวเขา มีประชากรที่รับผิดชอบทั้งหมดอยู่ประมาณ หกหมื่น กว่าคน เนื่องจากพื้นที่เป็นภูเขาสูงนะครับ เรื่องการคมนาคมไม่ค่อยสะดวก ส่งผลต่อไฟฟ้าที่สถานบริการสาธารณสุขจะต้องใช้นะครับ ก็คือระบบไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ทางบริษัท GPSC นะครับ ได้มาติดตั้ง Solar Cell ให้สถานบริการสาธารณสุขชุมชน สิบห้า แห่งนะครับ รพสต สาม แห่ง รวมทั้งหมดเป็น สิบแปด แห่งนะครับ
จากในอดีตการไปหาหมอของชาวบ้านเป็นเรื่องยากลำบาก ทำให้การเข้าถึงระบบสาธารณสุขเป็นไปด้วยความยากลำบาก แต่หลังจากที่ทาง GPSC มาติดตั้ง Solar Cell และระบบกักเก็บพลังงาน ที่ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ก็มีไฟฟ้าใช้ ที่ที่มีไฟฟ้าแต่ไม่เสถียรก็มีเสถียรภาพมากขึ้น ก็เหมือนการให้แสงสว่างกับชาวบ้าน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
วันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ใช่ค่ะโรคหอบหืดอะ
โรคหอบหืดเหรอก่อนหน้านี้ที่ยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่สะดวกสบายแบบนี้เราเราไปไปรักษาน้องที่ไหนอะหรือว่าเวลาเราป่วยอย่างเงี้ย
ค่ะ ไปที่โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
ที่อำเภอค่ะ
ต้องลงไปเหรอ
ค่ะจะลงไปค่ะ
โอ้โฮใช้เวลานานแค่ไหนครับ
สองชั่วโมงค่ะประมาณ
สองชั่วโมงนะครับแต่ตอนนี้มีเครื่องไม้เครื่องมือสะดวกสบายเลย
ค่ะ
บางคนไม่มีรถใช่ไหมคะ
อา
ก็ต้องจ้างเหมารถชาวบ้านที่พอมีไปส่ง
อ๋อเหรอ
ก็จะเสียประมาณ สองพัน ถึง สามพัน บาท
โอ้โฮ
ค่ะต่อครั้ง
แต่พอมีตรงเนี้ยมันดีขึ้นยังไงครับ
พอเรามีอุปกรณ์พร้อมก็ทำให้คนไข้มารับบริการ
จ้ะ
ได้ตามที่เคยว่าถ้ามีหอบก็ต้องพ่นยาอย่างเงี้ยค่ะค่ะเราเป็นพื้นที่สูงก็จะมีการอัตราการดับบ่อย
อ๋อ อืม
ซึ่งบางครั้งนานสุดก็ประมาณ สอง วันนะคะ ความเสียหายของการกระทบก็คือเรื่องของการรับวัคซีน วัคซีนที่เราแช่เย็นไว้อะค่ะ
อ๋อ
อ่า เราจะต้องแพ็คใส่ในกระติก ซึ่งบางครั้งเราต้องเสียเวลาเอากระติกลงไปฝากที่โรงพยาบาลอมก๋อย ส่วนเรื่องของการให้บริการซึ่งบางครั้งไฟฟ้าดับ
อืม
ตอนกลางคืน
ครับ
เราก็สามารถใช้ Solar Cell เข้ามาช่วยในการแสงสว่างในการให้บริการตอนกลางคืน
อ๋อ
ค่ะ
การดำเนินธุรกิจควบคู่กับการช่วยเหลือสังคม เป็นสิ่งที่ GPSC ทำมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้คุณภาพชีวิต และความเป็นอยู่ของผู้คนในพื้นที่ห่างไกลก็ดีขึ้นตามไปด้วย GPSC นวัตกรรมพลังงานสรรสร้างอนาคต Smart Energy for Evolving Life